สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดผ้าพันคอรวมเนื้อผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ จำนวนผืนนะคะเราประมาณการ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน ผืนค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนผืนละ เจ็ด บาทเท่านั้นจ้า
อ่าคร่าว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 ประมาณการที่เจ็ดบาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้จะรวมเนื้อผ้าเลยนะคะ
ค่ะ
ผ้าซิลนะคะ
จ้ะ
ผ้าคอตตอนนะคะผ้าไหมพรมไหมคะ
ค่ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะ อ่าค่ะค่ะมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าคือรวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็จะเป็นคล้ายๆแบบสไตล์ผืนยาวนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มีทั้งผ้าพันคอแล้วก็ผ้าคลุมไหล่เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า มีทั้งผืนใหญ่นะคะแล้วก็ยาวๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เรียกผ้าอะไรคะผ้าไหมพรมได้ไหมเอ่ยอันนี้
ไหมพรมไหม ออกไหมเอาไหมพรมหรือคอตตอน
ได้นะคะ
กลางๆอ่า
อ่ะกลางๆนะคะก้ำกึ่ง อันนี้เป็นสไตล์คลุมไหล่ค่ะกล้วยค่ะ
อ่า นี่เหมือนกันค่ะพี่นางแนวคลุมไหล่เหมือนกันนะคะ
ยังไงคะ อ่า บางทีเรานั่งดูซีรีส์ในห้องแอร์อากาศหนาวๆค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากห่มผ้าห่มค่ะ หยิบผ้าพันคอมาคลุมแบบนี้ก็ได
อ่าได้เหมือนกันนะคะ
้ นะคะลูกค้าจ๋า หรือลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะใช้โพกหัว ถ้าเป็นผืนประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถโพกหัวได้นะคะโพกแบบประมาณขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ได้ได้เหมือนกันนะคะ
ลูกค้าจ๋าทำยังไงอะประมาณนี้ได้ไหมได้เนาะ
แล้วก็สั่นๆหน่อยค่ะพี่นางสั่นๆหน่อย
อ่ะประมาณบางคนนะคะก็จะโพกประมาณนี้นะคะ
อ่านะคะได้เหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ไปปล้นร้านทอง
เอาไม่ใช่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 แล้วค่ะพี่นางค่ะ
อ่ะไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้าของวันนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารายการแรกของเราเป็นผ้าพันคอรวมเนื้อผ้านะจ๊ะ
อ่า ใช่แล้วรวมๆค่ะค่ะมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เอาตัวนี้ลายสวยแท้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนผืนละเจ็ดบาท ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ผืนละเจ็ดบาท ลูกค้าเอาไปขายสามผืนร้อยสี่ผืนร้อยห้าผืนร้อยก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่าได้เช่นกัน
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าต้นทุนของเขาเจ็ดบาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วใช่แล้วต้นทุนเบาหวิวมากบอกเลยไม่ถึงหลักสิบเลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ขายเท่าไหร่ดีสามผืนร้อยก็ได้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะ ได้
ต่ำต่ำสามผืนร้อยเนาะถ้าผืนไหนสวยๆหน่อยลายสวยๆห้าสิบแปดสิบร้อยนะคะ
อ่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะแล้วแต่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางท่านแบบว่าถ้าเป็นลายสวยๆหรือว่าเป็นแบบผ้าซิลค์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เอาไปผูกเขาเรียกอะไรนะคะ
กระเป๋าเหรอคะพันกระเป๋า
กระเป๋าใช่ค่ะ เอาไปพันกระเป๋าเอาไปพันหูกระเป๋าค่ะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ถือเก๋ๆดูแบบว่าจากกระเป๋าราคาร้อยเก้าเก้าพอเจอผ้าพันคอผูกเข้าไป
อ่าใช่แล้ว ค่ะ สองหมื่นอัพเลยนะคะลูกค้าค่ะ
แมนค่ะ ลูกค้าจ๋ากระเป๋าขึ้นราคาทันทีนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า
นะคะ ใช่นะคะ เห็นเห็นเขาทำกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ดูสวยดูหรูมากนะคะ ที่เขาทำกันเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากขายประมาณนี้ หรือว่าขายแนวนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะเอาหมวดนี้ไปเพิ่มเติมได้
ใช่แล้ว
เป็นผ้าพันคอคละแบบรวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าผืนยาวๆเล็กๆมีมา
อ่า
ผืนยาวๆใหญ่ๆมีมานะคะ
ใช่ แล้วค่ะคะคะขนาดมาให้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด
อ่า
A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วอาจจะมีบ้างนะคะ
ใช
ตามเก่ณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูสินค้าตัวอย่างก่อนก็ได้นะคะลูกค้าค่ะมาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะค่ะ
ได้ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
อันนี้เขาทำยังไงคะพี่นางคะ
ยังไงคะ เอออันนี้พี่ก็ใส่ไม่เป็น
<laughs> อ่ะก็จะมีหลายรูปแบบหน่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือได้หลากหลายรูปแบบ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถเอาไปขายแบบว่าไลฟ์สดขายได้
ค่ะ
ใน Shopee นะคะ ลูกค้าจ๋า Shopee Lazada นะคะ ลูกค้าจ๋าเอาไปคัดแยกนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
บางผืนเขาจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อของเขาซึ่งตรงนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบว่ารู้จักแบรนด์นะคะ
อ่ะ
ก็สามารถ up up ราคาได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะ บางผืนอาจจะสูงถึงหลักพันเลยก็มีนะคะอ่ะตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
Uniqlo นะคะ
อ่า
ของแบรนด์ Uniqlo ก็มีมานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าคือได้หลากหลายแบบนะแล้วก็เป็นรวมเนื้อผ้าด้วย
ค่ะ ใช่
บางท่านอาจจะไม่ชอบแบบผ้าซิลเนาะ
อ่า
ก็จะมีเป็นคล้ายๆผ้าคอตตอน หรือเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะคะเหมือน
ใช่ค่ะ ผ้าไหมพรมก็มี
ผ้าไหมพรมอ่านะคะ
อ่านะคะ
ลูกค้าจ๋ามีคละมาเลยนะคะ
คระคระมาให้ครบๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเข้าร้านเดียวจบเลย
จบเลยค่ะ
จบเลยนะคะมีครบลูกค้าถามหาซิลมี
ใช่ค่ะ ค่ะ มี
ผ้าคอตตอน
มี
ไหมพรม
มี
อ่า นะคะ ครบในร้านเดียวกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็ต้นทุนสุดคุ้ม เจ็ด บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าต้นทุน เจ็ด บาท สามผืนร้อยก็ว่าคุ้มแล้วนะ
ค่ะ
สี่ผืนร้อยก็ว่าคุ้มแล้วนะ แต่ก็ให้แนะนำแบบว่าลูกค้าคัดแยกอีกทีก่อนนะคะ
อ่ะ อ่า ทำหลากหลายราคานะคะตั้งหลายๆราคานะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาขายได้นะคะ ลูกค้าจ๋าผืนละ
ค่ะ
สิบเก้า บาทก็ได้
อ่ะ
ยี่สิบเก้า บาท สามสิบเก้า บาทสี่สิบเก้า
ใช่แล้ว
บาท ห้าสิบเก้า บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
อ่าได้หมด
ขึ้นอยู่กับเขาเรียกเอ่อรูปแบบของตัวสินค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีหลากหลายแบบเนาะ ทำราคาหลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ
ใช่ค่ะ ใช
ลูกค้าค่ะ
่ค่ะ แต่สวยลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้อากาศรู้สึกว่า บางเขตพื้นที่ฝนตกหรือว่าอาจจะเป็นเพราะพายุเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอากาศช่วงนี้เย็นๆนะ
ค่ะ ใช
ช่วง่เช้านะคะ ลูกค้าจ๋าอากาศเริ่มเย็นๆนิดหนึ่งนะคะใครที่แบบ
อ่า
อยากตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างนีุ้
บ ยนะคะหรือหรือนั่งในห้องแอร์ก็ได้นะ
วิวนะคะ อ่า
ห้องในนั่งทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่งทำงานในออฟฟิศนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าค่ะตัวนี้ได้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋านั่งทำงานในออฟฟิศอากาศเย็นๆนะคะ ก็หยิบผ้าพันคอขึ้นมาคลุมปั๊บแบบนี้เลย
ค่ะ อ่า ได้เหมือนกันได้ได้นะคะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะลูกค้าค่ะ
แต่พี่ชอบแบบชอบประมาณนี้ค่ะกล้วย
เนาะสวยเนาะ
เราจะคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าบางท่านแบบแต่งตัวสไตล์เขาเรียกเออเกาะอกสายเดี่ยว
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้คลุมอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อ่ะ ทับอีกรอบหนึ่งนะคะ
ลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งตัวสไตล์ประมาณนี้นะคะ
อ่า
บางท่านซื้อไปแต่งกระเป๋า อันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายกระเป๋าอยู่นะคะ
ได้เหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าขายกระเป๋าอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าเอาผ้าพันคอตัวนี้นะคะ ไปพันหูกระเป๋า เหมือนประมาณว่าเป็นของแถมให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งได้เลย
ใช่แล้ว อ่าได้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหมือนเอาอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อะไรคะ
เหมือนเอาผ้าเช็ดหน้านะคะ มาเย็บต่อกัน
โอ
เอาเก๋อะเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ
้
ลูกค้าค่ะผ้าเช็ดหน้ามาเย็บต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ป๊าด อ่ะเหมือนเป็นงานฝีมือเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ นี่เลยนะคะ
ป๊า
ลูกค้าค่ะสวยนะ
ดอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเจ็ดบาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเจ็ดบาทต่อผืน ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้อย่างที่แจ้งนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าเจ็ดบาทต่อผืนสุดคุ้มจริงๆนะคะ
อ่า อ่ะลื้อหน่อยดีกว่าค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
เรายังไม่ไปไหนมาอะไรไหนเลยชมกับความงามเขาอยู่นะคะ
อ่า เยอะจริงๆใช่ค่ะ
แล้วก็จำนวนเขาจะเยอะนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าแปดร้อยถึงหนึ่งพันนะคะลูกค้าจ๋าแปดร้อยถึงหนึ่งพันผืน
อือ อ่ะ
อันนี้เราประมาณการนะลูกค้าจ๋าตกผืนละเจ็ดบาทเท่านั้นน่ะ
ประมาณการค่ะ อ่า ใช่แล้วประมาณการเพียงแค่
เจ็ดบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
เจ็ดบาทเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ เจ็ดบาทแปดบาทนะคะ สุดคุ้มจริงๆนะคะ
คุ้มมากอ่ะ ต้นทุนไม่ถึงหลักสิบอ่ะลูกค้าค่ะเจ็ดบาทแปดบาทเองลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้เนาะ ขายเรื่อยๆ ขายง่ายๆ ขายไปไวก็ได้ สามผืนร้อย
ค่ะ
สามผืนร้อยไปเลยนะคะ
ได้ค่ะกล้วยคะ
ยังไงคะ อุ้ยสีสวยจังเลย
ขอหวยกับพี่ไหม
เหมือนเห็นอยู่ในต้นไม้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะลูกค้าจ๋านี้เราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ
อ่ะ
ให้ลูกค้าแบบว่าไปลุ้นดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะคะ
ใช
อัน่นี้เราก็อาจจะรื้อให้ไม่ได้ทุกผืนนะคะ
เลย
ลูกค้าจ๋าเราก็ประมาณการ
เพราะว่าเยอะมาก
ประมาณการคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ
อ่า ใช่แล้วประมาณการนี้เลยนะจ๊ะอุ้ยสวยเพราะลายสวย
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นผ้าพันคอคละแบบรวมเนื้อผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท จำนวนผืนนะคะเราประมาณการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ผืนค่ะ ตกต้นทุนผืนละประมาณการ เจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ